สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนไหมเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาสานต่อด้านเทิงพี่น้องเอ้ย คานอกไก่เฮาเนาะ ช่วงที่เฮาเข้าแบบพี่น้อง ฝนก็ตกหนักพอสมควรพี่น้อง หลายมื้อเนาะ วันนี้เฮาจะได้มาสานต่อพี่น้อง ก็ถือว่าขึ้นมาสานต่อแล้วก็ได้เปลี่ยนระบบใหม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะ ทางเจ้าของว่าจะได้ยกทางกลางขึ้นหน้อยหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ให้ได้สูงส่ำคานด้านในเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเนาะ ดีแต่ยังบ่ได้เทซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ ทางเจ้าของเพิ่นว่า โอ้ เอาขึ้นทางกลางสิบ่งามกว่าบ่ เพิ่นว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จะได้มาต่อเสาขึ้นอีกประมาณ 30 เซนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการม้างเนาะพี่น้องเอ้ย คานกลางเนาะพี่น้อง คานเดียวเนาะ แล้วมีจะเป็นทางด้านกลางนี่ เฮาจะมาให้เพียงกันเลยพี่น้องเนาะ กับคานตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะยกคานด้านหน้าเครื่องกลางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะยกออกก่อนพี่น้องเนาะ ยกให้เพียงด้านในเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเลยพี่น้องเนาะ ให้เพียงคานตัวนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนด้านข้างเนาะพี่น้องเนาะ ด้านข้างนี่จะท่อเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะมายกแต่จุดกลางเนาะพี่น้องเนาะ จะมีการตกแต่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เฮาจะทางด้านข้างน้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จะท่อเก่าเนาะ ด้านกลางก็จะเป็นการเอาออกก่อนว่าซั่นซะพี่น้อง ลักษณะเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะได้มาต่อเสาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาจะมาเป็นการต่อเสาก่อนพี่น้อง ขึ้นประมาณ เอาระดับเดียวกันพี่น้องเนาะ ประมาณเสากลางเลยพี่น้อง หลังคาเฮาเนาะ เฮาจะยกกลางให้สูงได้จักหน่อยพี่น้องเนาะ ด้านข้างก็จะอยู่จุดเก่าเลยว่าซั่นซะพี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะ
เอาตัวซื่อมา ตะแลงตัวซื่อดู
ลักษณะพี่น้องเนาะ ทรงเฮือนเฮาประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นขั้นตอนการม้างก่อนว่าซั่นซะพี่น้อง ม้างเฮาจะเอาเหล็กออกมาก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาเหล็กออกมาแล้วเฮาจะมาเทขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ หัวเสาด้านหน้าเฮานี่จะยกซ้ำจุดกลางเลยซะพี่น้องเอ้ย ประมาณเลยเนาะ ดีแต่ยังบ่ได้เทเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เพิ่นว่าจะงามกว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ ขั้นตอนการม้างช่างใหญ่เพิ่นพี่น้อง ก็ถือว่าเฮายังบ่เข้าแบบเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ จุดด้านกลางด้านหน้าได้แล้วพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ด้านข้างก็จะคือกันเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นจุดนี้จะอยู่ตัวเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะยังอยู่แต่นี่เลยนะพี่น้อง จุดกลางเนาะ จะเป็นการเปลี่ยนแผนในจักหน่อยว่าซั่นซะพี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการม้างพี่น้องเอ้ย เลยเนาะ มาเราจะได้มาปลดเหล็กออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຈຸດສູງສຸດຂອງເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈຸດທີ່ເຮົາຢູ່ກໍຈະເປັນຈຸດເສົາດັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລັກສະນະເລີຍພີ່ນ້ອງ ເລີຍເນາະ. ອັນຈະເປັນຄານດຽວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄານດຽວແລ້ວເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນການລັອກແບບໄປແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວມາມີການຕົບແຕ່ງດ້ານເສົາກາງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລັກສະນະເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນຈຸດສູງສຸດເລີຍວ່າຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນມຸມດ້ານໃນພີ່ນ້ອງ ຄານເຮົາ. ຊ່ວງທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ກັບຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍມື້ພໍສົມຄວນເນາະ ປະມານຢູ່ເກືອບ 10 ມື້ຊ້ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເຮົາຈະໄປເຮັດບັນໄດກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ. ບັນໄດເຮົາກໍສຳເລັດໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຈະໄດ້ມາສານຕໍ່ທີ່ດ້ານເທິງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນີ້ເນາະ. ດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກໍເປັນຂັ້ນຕອນການມ້າງຂອງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈະໄດ້ຍົກເຫຼັກອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍົກເຫຼັກອອກເບິດແລ້ວ ເຮົາຈະມາຕໍ່ເສົາກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕໍ່ເສົາກັນແລ້ວ ເຮົາຈະມາໃສ່ຄານຕໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄານໃໝ່ເນາະ. ເຮົາຈະມາຍົກແຕ່ຈຸດກາງກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍເປັນຂັ້ນຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ການມ້າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ <laughs> ມັນຈະຕ່າງກັບມີປູນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າມັນມີປູນຊີມັງຢູ່ນຳ ມັນກໍຈະມ້າງແນວໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະເປັນການເໜັງຕີງເລີຍເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ລັກສະນະເລີຍເນາະ. ຕອນການມ້າງພີ່ນ້ອງ ຊ່າງໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາຈະມາແກະລວດອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແກະລວດອອກແລ້ວເນາະ ເຮົາຈະມາຕໍ່ເສົາຂຶ້ນຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ ຈັບລະດັບໃໝ່ເນາະ ໃຫ້ສູງກວ່າທາງດ້ານຂ້າງໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ສູງກວ່າຂ້າງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄານນ້ອຍເຮົາຈະຢູ່ຈຸດເດີມເນາະ ເຮົາຈະມາຍົກແຕ່ຈຸດກາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດລອບໆເນາະ. ໂອ້ຍ ວິວສວຍຂະໜາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດເນາະ ສຸດຍອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາມງາມເລີຍເພິ່ນວ່າ ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງໜ້າດ້ານໄກໆກໍແມ່ນພູເຂົາຄວາຍວ່າຊັ້ນຊະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລີຍເນາະ. ບັນຍາກາດລອບໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນສວນພົງພະນາໄພເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວິວທາງດ້ານເທິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຄວາມສູງພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສູງຈຸດທີ່ເຮົາຢູ່ປະມານ 10 ປາຍແມັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈາກພື້ນດິນຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານເກືອບ 13 14 ແມັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈຸດເສົາດັງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ไปเบิ่งช่างใหญ่นำกันเนาะพี่น้อง ด้านลุ่มเนาะ เป็นการแกะลวดเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้อง นี่ก็เป็นขั้นตอนการม้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ลักษณะเลยเนาะพี่น้อง
แม่น
เลยเนาะ
มัน
เราจะได้ต่อขึ้นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราจะได้ยกขึ้นประมาณนี้เลยพี่น้อง ต่อเขาเนาะ ประมาณอยู่ 30 เซนเนาะ
30
30 ไล่เฉลี่ยทางคานมันก็จะเป็นประมาณ 60-70 เซนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ เราจะได้ยกขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขั้นตอนการม้างพี่น้องเอ้ย มาเอาก่อนเนาะ ลักษณะเลยพี่น้อง การใส่เหล็กเสริมเหล็กเขาเติมเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮายังบ่ได้เทเด้อพี่น้องเนาะ ถือว่าจะได้เอามาต่อเสาขึ้นก่อนว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ มันก็มีการเปลี่ยนแผนในจักหน่อยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการม้างพี่น้อง แกะออกแล้วเราจะเอาลงมาก่อนพี่น้อง มาต่อเสาขึ้นก่อนพี่น้องเนาะ เป็นส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันจะเป็นจุดบันไดเฮาว่าซั่นซะพี่น้อง นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะบันไดเฮาเนาะ แล้วเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เลยเนาะ อาจจะใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณอยู่ 5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ สามคนว่าซั่นซะพี่น้อง ฝนก็ตกว่าซั่นซะ เฮ็ดยากพอสมควรพี่น้องเนาะ บันไดเฮาเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง อันจะเป็นขั้นตอนการเอาเหล็กออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาสานต่อ ต่อเสาซั่นซะพี่น้องเนาะ อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่ก็สิบ่หยังหลายพี่น้อง เราจะมาแนะนำเฉพาะตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราจะมาต่อเสาตัวนี้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเป็นทรงใดเนาะ มาติดตามกันพี่น้องคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ